รับชมรายงานพิเศษพิธีฝังศพพลตรีนะคะมวยผู้นำกองกำลังกะเหรี่ยง DKBA ค่ะ
พลตรีมูเซรองผู้บัญชาการทหารกะเหรี่ยง DKBA เป็นนายทหารคนหนึ่งที่พลตรีนครมวยอดีตผู้บัญชาการกะเหรี่ยง DKBA ที่เสียชีวิตไปไม่นานนี้ได้ให้ความไว้วางใจและเป็นที่ยอมรับของนายทหารกองพลโกทูบอกับโกทูวาซึ่งเป็นกองพลหลักในการปฏิบัติการทางทหารแม้ว่าพลตรีนครมวยได้เสียชีวิตไปแล้วแต่นายทหารหลายคนยืนยันว่ากองทัพกะเหรี่ยง DKBA ยังคงเป็นเอกภาพและไม่เปลี่ยนแปลงทุกคนพร้อมเดินรอยตามนโยบายของพลตรีนครมวย การเสียชีวิตของพลตรีนครมวยวัย 55 ปีทำให้ชาวกะเหรี่ยงต่างเศร้าสลดและเสียใจเช่นทหารเพื่อนพ้องคนสนิทมิตรสหายโดยเฉพาะครอบครัวอันเป็นที่รักของนายพลนครมวยแทบทำใจไม่ได้ พลตรีนครมวยต้องเผชิญกับโรคร้ายมานานร่วม3 ปีเดินทางไปรักษาอาการป่วยที่ประเทศสิงคโปร์และในเมืองย่างกุ้งทำให้ต้องเก็บตัวไปนานกว่า3 ปีโดยไม่ยอมออกงานใดๆแต่การจากไปของนายพลนครมวยทำให้นายทหารกะเหรี่ยงคนหนึ่งเสียใจและบอกว่านายพลนครมวยเป็นคนดีดูแลประชาชนชาวกะเหรี่ยงจนเป็นที่ยอมรับ หลังสุดเมื่อวันที่ 20 ธันวาคมนักขโมยเหมือนกับสั่งลาทหารและญาติพี่น้องมีโอกาสเดินทางไปเป็นประธานงานวันก่อตั้งกองทัพกะเหรี่ยง DKBA ที่กองบัญชาการกะเหรี่ยง DKBA บ้านโซซีเมียน ตรงข้ามบ้านมอเกอร์ไทยหมู่ที่ 1 ตำบลวาเล่อำเภอพบพระ สภาพของผู้นำกะเหรี่ยง DKBA อิดโรยต่อมากลับไปรักษาตัวต่อจนเสียชีวิตที่เมืองพะโคและถูกนำศพมาที่กองบัญชาการกะเหรี่ยง DKBA ทำพิธีฝังศพตามหลักศาสนาคริสต์ท่ามกลางผู้ไปร่วมงานพิธีฝังศพนายพลนักขโมยกว่า 2,000 คนมีทั้งพระสงฆ์นายทหารชาวกะเหรี่ยงผู้แทนชนกลุ่มน้อยผู้แทนพรรค LLD และตัวแทนจากทางการเมียนมาสมจิตรุ่งจำรัสรัศมีรายงานจากกองบัญชาการกะเหรี่ยง DKBA ตรงข้ามอำเภอพบพระจังหวัดตาก
ได้ถ่ายลงอ่ะ